ครับสวัสดีครับท่านครับวันนี้พี่น้องชาวบ้านบัวหมู่ที่สี่ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับรู้สึกปลาบปลื้มปีติยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านใหม่นะครับคือท่านไมตรีอินทุสุตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้เดินทางมาเยี่ยมพี่น้องชาวบ้านบัวถึงในหมู่บ้านทีเดียวนะครับผมว่าวันนี้ผมจะอาสาพาท่านไปเยี่ยมบ้านบัวนะครับกับท่านผู้ว่าไมตรีอินทุสุตไปกันดีกว่านะครับ ครับแล้วก็จุดนี้นะครับเป็นจุดการต้อนรับท่านผู้ว่าไมตรีอินทุสุตนะครับท่านพี่น้องชาวบ้านบัวก็ได้จัดสถานที่บริเวณลานวัดบ้านดอกบัวนะครับเป็นจุดต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้กล่าวพบปะกับพี่น้องประชาชนให้นโยบายและก็ให้ความคิดเห็นหลายเรื่องด้วยกันนะครับการตรวจเยี่ยมชุมชนยามบ่ายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านไมตรีอินทุสุต ในเดือนนี้ได้ตรวจที่บ้านบัวหมู่ที่สี่ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาโดยได้ตรวจขึ้นในวันจันทร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้เดินทางมาถึง บริเวณวัดบ้านดอกบัว และบริเวณลานวัดบ้านดอกบัวพี่น้องชุมชน บ้านบัวก็เดินพร้อมกันณที่ลานวัดบ้านดอกบัว ลำดับแรกนะครับเป็นกิจกรรมการปกป้องสถาบันสำคัญของชาติโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านเปิด ท่านได้เปิดกลวยดอกไม้เพื่อถวายราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หลังจากนั้นนายบานบุญค้ำท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ได้กล่าวนำคำปฏิญาณตน และหลังจากนั้นก็ได้ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีมหาราชา ลำดับต่อไปก็เป็นการกล่าวต้อนรับโดยท่านอนันต์ภัทรเดชมงคลท่านปลัดอำเภออาวุโสตัวแทนของท่านในอำเภอเมืองพะเยาได้กล่าวต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา และคณะที่มาตรวจเยี่ยมหมู่บ้านณลานวัดบ้านดอกบัว หลังจากนั้นนายบ้านบุญคำท่านผู้ใหญ่บ้าน ได้กล่าวบรรยายสรุปผลการดำเนินงานของคณะกรรมการหมู่บ้านและชมวิดีทัศน์การดำเนินงานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และในโอกาสสำคัญในวันนี้ท่านไมตรีอินทุสุตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านได้กล่าวพบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนชาวบ้านบัว หลังจากนั้นท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุนท่านรัฐวุฒิชัยใจกล้าท่านได้กล่าวขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาและคณะตรวจเยี่ยมและได้มอบของที่ระลึกให้แก่คณะผู้ติดตามและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในครั้งนี้ เอาละครับการเยี่ยมชุมชนยามบ่ายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านไมตรี อินทุสุตวันนี้นะครับก็หลังจากที่ท่านได้กล่าวพบปะกับพี่น้องประชาชนประชาชนพี่น้องชาวบ้านบัวแล้วนะครับท่านก็ได้ออกเยี่ยมเยียนจุดเรียนรู้ต่างๆของชุมชนนะครับโดยท่านวันนี้นะครับท่านได้ออกไปเยี่ยมเยียนกิจกรรมหลายกิจกรรมด้วยกันนะครับที่สำคัญสำคัญในชุมชนบ้านบัวที่ได้เตรียมไว้นะครับผมก็ขออาสาพาท่านนะครับไปเยี่ยมชมกิจกรรมของชุมชนบ้านบัวนะครับตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะครับพร้อมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านไมตรี อินทุสุตนะครับวันนี้เชิญเลยครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้ให้เกียรติมาตรวจเยี่ยม จุดการจักสานเข่งนะครับซึ่งพี่น้องชาวบ้านบัวนะครับจะปลูกไผ่รวกนะครับจำนวนเกือบ สี่ร้อย ห้าร้อย กว่าไร่นะครับและนำไผ่รวกนี้มาเป็นวัตถุดิบในการสร้างงานสร้างอาชีพจากในการจักสานเข่งนะครับซึ่งเข่งนี้ก็สำหรับใช้ จำหน่ายออกไปให้พี่น้องเกษตรกรที่มีสวนผลไม้นะครับเช่นสวนเงาะสวนลำไยสวนลิ้นจี่สวนทุเรียนนะครับนำไปใช้ในการใส่ผลไม้ต่างๆนะครับซึ่งวันนี้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ให้โอกาสให้เกียรติมาเยี่ยมจุดแรกนะครับจุดการจักสานเข่งแล้วครับนอกจาก เข่งแล้วนะครับที่นี่พี่น้องชาวบ้านดอกบัวนะครับอีกส่วนหนึ่งก็ยังทำอาชีพการ สานสุ่มไก่นะครับสุ่มไก่ก็คือ เครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่สำหรับ กักไก่ไว้หรือสำหรับเลี้ยงไก่นะครับไก่ชนหรือไก่พื้นเมืองก็ก็ได้นะครับและที่นี่ก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มาเยี่ยม ชมครอบครัวหนึ่งนะครับเป็นครอบครัวที่ สานสุ่มไก่เป็นรายได้ให้กับครอบครัวนะครับซึ่งเป็นกิจรายได้ที่ดีทีเดียวนะครับเป็นกอบเป็นกำนะครับ ครับแล้วก็จุดนี้นะครับก็เป็นจุดของบ้านของพ่อบุญดีสองคำชุมนะครับซึ่งพ่อบุญดีสองคำชุมปีนี้ครับท่านก็ได้รับเลือกเป็นพ่อดีเด่นแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับท่านไมตรี อินทุสุตได้เข้าเยี่ยมเยียนครอบครัวของท่านนะครับพ่อบุญดีท่านทำปลูกผักปลอดสารพิษนะครับไว้บริโภคและก็ส่วนหนึ่งก็เหลือ จำหน่ายเป็นรายได้ให้กับครอบครัวนะครับ สวนผักของพ่อบุญดีมีชื่อเสียงก็คือท่านไม่ใช้สารเคมีใดๆเลยนะครับท่านทำปุ๋ยชีวภาพจากหน่อกล้วยและก็จากหอยเชอรี่ใช้เองนะครับทำให้ผักของพ่อบุญดีเนี่ยสวยงามแล้วก็ปลอดสารพิษด้วยนะครับครับแล้วจุดนี้ก็เป็นจุดที่ทำการของผู้ใหญ่บ้านนะครับนายบานบุญกำผู้ใหญ่บ้านแหนบทองคำนะครับจุดนี้เป็นจุดศูนย์รวมนะครับของเข่งจะมีการตรวจคุณภาพของเข่งที่นี่นะครับแล้วก็ทางท่านผู้ใหญ่บ้านบุญกำก็ทำหน้าที่เป็นผู้ที่ทำหน้าที่ด้านการตลาดนะครับส่งเข่งออกขายไปทั่วประเทศนะครับทั้งเข่งทั้งสุ่มไก่จุดนี้เป็นจุดศูนย์รวมนะครับและจุดการคัดคุณภาพของ เข่งด้วยครับ ครับจุดนี้ก็เป็นจุดของครอบครัวของพ่อเสาแก้วใจบานนะครับพ่อเสาแก้วใจบานท่านเป็นปราชญ์ทางด้านการคิดและพัฒนา รูปแบบของการทดแทนพลังงานนะครับคือท่านใช้มูลโคมาทำแก๊สชีวภาพทางด้านเดิมนั้นท่านทำเอาถังสองร้อยลิตรนะครับมาทำเป็น หมักเป็นหมักเอามูลโคหมักเป็นแก๊สชีวภาพเพื่อใช้หุงต้มในในครอบครัวนะครับณวันนี้ท่านพัฒนารูปแบบของ แก๊สชีวภาพมาเป็นแก๊สแบบถุงพลาสติกแบบบอลลูนนะครับและนอกจากนั้นนะครับท่านยังพัฒนาและคิดค้น ลองผิดลองถูกกับผลิตภัณฑ์ของท่านนะครับนั่นก็คือ เตาแกลบชีวมวลซึ่งเป็นใช้วัตถุดิบคือแกลบ มาทำเป็นแก๊สนะครับไปทำเป็น พลังงานในการหุงต้มนะครับณวันนี้เป็นที่จุดสนใจของท่าน ผู้ชมทั่วไปแล้วก็เป็นที่สนใจของคณะศึกษาดูงานนะครับและก็ตอนนี้ท่านผู้ว่าก็เข้าไปตรวจเยี่ยมกิจกรรมของพ่อเสาแก้วใจบานในวันนี้ด้วยครับครับแล้วก็ที่นี่เป็นจุดสุดท้ายนะครับที่ท่านผู้ว่ามาตรวจเยี่ยมนะครับครอบครัวของพี่พรบรรพตพัทวีปราชญ์ผู้มีความรู้ชำนาญทางด้านการเพาะเลี้ยงด้วงกว่างนะครับในพื้นที่ในบ้านของท่านนะครับพื้นที่เล็กๆนะครับท่านสามารถเนรมิตให้เป็นมืดครึ้มไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์นะครับและท่านยังปลูกพืชผักสวนครัวพืชไม้ผลต่างๆทุกชนิดการเพาะเห็ดนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือจุดนี้ก็คือท่านเป็นจุดนี้เป็นจุดเรียนรู้ทางด้านการเพาะเลี้ยงด้วงกว่างซึ่งพี่บรรพตปัทวีท่านได้ศึกษาเรียนรู้นะครับวิจัยปฏิบัตินะครับลองผิดลองถูกจนณวันนี้ท่านสามารถเพาะเลี้ยงด้วงกว่างและสามารถทำเอาเอาเรื่องการเพาะเลี้ยงด้วงกว่างเนี่ยมาเกื้อกูลเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงมาทำปุ๋ยนะครับเพื่อทำบุกพืชผักสวนครัวจุดนี้เป็นจุดเรียนรู้ตัวหนึ่งจุดหนึ่งนะครับที่เป็นที่สนใจของคณะศึกษาดูงานทั่วสารทิศครับ
ครับก็ในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับที่ท่านได้มาตรวจเยี่ยมชมในหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ หมู่ที่สี่ตำบลบ้านตุ่นนะครับอยู่ในเขตพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุ่นนะครับครับก็ขอขอบคุณครับ
ครับแล้วก็จุดสุดท้ายนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับได้มาเยี่ยมชม ฝายแฝกนะครับซึ่งบ้านดอกบัวนี้มีการรวมพลังสร้างฝายแฝกกันเป็นประจำทีเดียวสร้างหลายลูกนะครับเพื่อเก็บกักชะลอน้ำเพื่อให้มี สัตว์น้ำนะครับมีปลา มีกุ้งหอยปูปลา มี สัตว์น้ำทุกประเภทนะครับ ทำให้พี่น้องชุมชนอาศัยแหล่งน้ำแห่งนี้ห้วยแม่ตุ่นแห่งนี้นะครับเป็น แหล่งเลี้ยงชีวิตนะครับเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตก็ว่าได้นะครับและตอนนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมคณะนะครับก็ได้มานั่งรับประทานอาหารที่แคร่ที่บริเวณห้วยแม่ตุ่นแห่งนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศที่ สวยงามมากทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางชาวบ้านบัวนะครับรู้สึกเป็นปลื้มปิติยินดีอย่างยิ่งนะครับแล้วก็เป็นสิริมงคล นะฮะที่เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านไมตรี อินทุสุตมาเยี่ยม หมู่บ้านในวันนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ความเป็นสิริมงคลครั้งนี้นะครับก็คงจะทำให้บ้านบัวเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปยิ่งเรื่อยนะครับตามแนว เศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับสวัสดีครับ
ขอเจิญมาแอ่วบ้านบัวนะครับ
ขอเจิญมาแอ่วบ้านบัวนะเจ้า
ขอเจิญไปแอ่วบ้านดอกบัวนะเจ้า